ดักล้อมในปั๊มร้าง กลุ่มเพื่อน5คนประกอบด้วยโอ ต้อม บอย ฟ้า และแอน กำลังเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน บนถนนสายรองที่คดเคี้ยวและเงียบสงัด ท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืน เสียงรถกระซิบผ่านต้นไม้ที่โค้งลง จนแทบมองไม่เห็นอะไรนอกจากไฟหน้ารถที่เลือนราง น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว มันอยู่เกือบครึ่งถังเอง ต้อมที่เป็นคนขับเริ่มกังวล เราคงต้องหาเติมน้ำมันด่วนแล้ว โอพูดด้วยเสียงเบา เพราะบรรยากาศเริ่มกดดัน รถค่อยๆช้าลงจนในที่สุดก็หยุดนิ่งกลางทาง เมื่อทุกคนพยายามหาโทรศัพท์เพื่อโทรขอความช่วยเหลือ แต่สัญญาณก็ไม่มีแม้แต่นิดเดียว มีปั๊มน้ำมันเก่าๆแถวนี้ไหม ฝาถาม บอยซึ่งนั่งแถวหลังหันไปมองข้างทาง นั่นไง มีปั๊มน้ำมันเล็กๆอยู่ตรงนู้น ดูเหมือนจะเปิดอยู่ ไฟโซลาร์เซลล์สีเหลืองเก่าๆ สว่างสลัวอยู่ริมถนน มีป้ายชื่อปั๊มที่เกือบลบเลือนไปหมดแล้ว กลุ่มเพื่อนจึงตัดสินใจเดินเข้าไปเติมน้ำมัน เมื่อเข้าไปใกล้ พวกเขาสังเกตเห็นว่าปั๊มนี้ดูเก่าและทรุดโทรมผิดปกติ เครื่องมือบางชิ้นเป็นสนิม มีถังน้ำมันวางเกะกะอยู่ริมกำแพง แต่ไม่มีคนอยู่เลย แปลกนะ ไม่มีคนเลย แอนพูดอย่างไม่มั่นใจ ขณะที่ต้อมเดินไปกดเติมน้ำมันจากเครื่องเก่าๆ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ทำให้เกิดเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงกระซิบอยู่ไกลๆ ทุกคนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่พยายามปัดเป่าความกลัวนั้นด้วยการหัวเราะและคุยกันเบาๆ จู่ๆ ไฟในปั๊มก็ดับลง พร้อมกับเสียงเครื่องเติมน้ำมันที่หยุดทำงาน ต้อมรีบกดสวิตช์ไฟแต่ก็ไม่ติด ไฟดับหมดแล้ว โอตะโกน เอาไงดี ฝาถามเสียงสั่น พวกเขาพยายามหาที่นั่งรอ แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากที่ไหนสักแห่ง บรรยากาศเริ่มเงียบสงัดผิดปกติ จนทำให้ทุกคนเริ่มหวาดกลัว เสียงฝีเท้าค่อยๆเดินเข้าใกล้ พวกเขาหันไปมองไม่เจอใครเลย มีแต่เงาดำเลือนลางอยู่ตามมุมปั๊ม บอยรู้สึกเหมือนมีใครจับแขนเขา แต่พอหันไปกลับไม่มีอะไรอยู่เลย เราควรรีบออกไปจากที่นี่นะ แอนกระซิบ แต่เมื่อพวกเขาจะขึ้นรถ กลับพบว่ากุญแจรถหายไปไหนวะ ต้อมเริ่มตรึงตระหนก ทุกคนพยายามค้นหาแต่ก็ไร้วี่แวว ขณะที่เสียงลมและเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีบางสิ่งกำลังเล่นกับพวกเขา กลางดึกบรรยากาศยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม เห็นเงาคนเดินผ่านไปมา แต่พอพวกเขามองไปกลับไม่มีใคร จู่ๆไฟฟ้าที่ดับไปก็ดับสลัวขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาเห็นภาพเงาคนหลายคนยืนล้อมรอบปั๊มในท่าทางแปลกๆ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยและเสียงร้องไห้ประสานกันอย่างหลอน โอพยายามร้องเรียกชื่อเพื่อนๆ แต่เสียงนั้นดูเหมือนจะถูกกลืนหายไปในความมืด ยิ่งเวลาผ่านไป ความหวาดกลัวก็ยิ่งพุ่งขึ้น ไม่มีใครกล้าขยับตัว และในตอนเช้า ปั๊มน้ำมันที่พวกเขาเคยเห็นในคืนก่อน กลายเป็นเพียงปั๊มร้างที่ไม่มีแต่เครื่องเติมน้ำมัน ไม่มีไฟ ไม่มีป้าย ไม่มีใครเคยเห็นใครใช้บริการที่นี่เลย แต่เพื่อนทั้ง5คนยังติดอยู่ในนั้น ไม่สามารถหาทางออกได้ หลังจากที่กลุ่มเพื่อน5คน โอ ต้อม บอย ฟ้า และแอน ตื่นขึ้นมาในปั๊มน้ำมันที่กลายเป็นปั๊มร้าง อย่างไร้ร่องรอยของคนหรือเครื่องเติมน้ำมัน ทุกอย่างดูเหมือนกับฝันร้ายที่ไม่มีทางออก นี่มันเกิดอะไรขึ้น เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฟ้าถามด้วยน้ำเสียงสั่น กุญแจรถก็หายไป และโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ โอตอบ บอยเดินไปเปิดประตูรถที่จอดอยู่ข้างปั๊ม แต่ประตูล็อกแน่นราวกับมีใครอยู่ข้างใน ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็เปิดไม่ได้ ทันใดนั้น เสียงประหลาดก็เริ่มก้องกังวานรอบปั๊ม เหมือนเสียงสวดวนในภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงนั้นทำให้ทุกคนขนลุก และเริ่มรู้สึกหนักใจ เหมือนมีบางสิ่งมองอยู่ เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ ก่อนที่จะสายเกินไป ต้อมตัดสินใจ พวกเขาเดินสำรวจบริเวณปั๊ม ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าผืนดินรอบๆ เริ่มเปลี่ยนไป มีเถาวัลย์เลื้อยปกคลุม ทุกอย่างเหมือนถูกกลืนกินโดยเวลาที่หยุดนิ่ง ในความมืด พวกเขาเห็นเงาคนเดินวนเวียนรอบปั๊ม เห็นบางคนยืนจ้องพวกเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า อย่ามองไปที่พวกมันนะ โอตะโกนเตือน แต่บอยไม่ทันระวัง เงาหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาเขา และมือเย็นเฉียบจับที่ไหล่เขา บอยร้องด้วยความกลัวก่อนจะล้มลงบนพื้นราวกับหมดสติ บอย ทุกคนร้องพร้อมกัน พยายามช่วยกันพยุงบอยขึ้นมา แต่เขาดูเหมือนจะถูกบางสิ่งบางอย่างแทรกซึมเข้าไปในตัว ร่างกายเริ่มสั่นสะท้าน และสายตากลายเป็นสีขาวว่างเปล่า ความรู้สึกเหมือนมีพลังลึกลับกำลังดึงพวกเขาให้ติดอยู่ในโลกที่ไม่มีวันหนี ฟ้าพยายามใช้มือถือเปิดไฟฉาย แต่แสงกลับกระเจิงเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังก้องรอบตัว แอนตะโกน เราต้องหนี ต้องหนีออกไปจากที่นี่ แต่ทุกทางออกกลับกลายเป็นทางตัน ฝูงชาวคนลึกลับเริ่มเข้ามาล้อมพวกเขา โอ้นึกขึ้นได้ว่า ถ้าเรารวมกันเอาชนะความกลัวนี้ อาจจะพอมีหวัง พวกเขาจับมือกันแน่น หายใจลึกๆ และพยายามก้าวเดินไปข้างหน้า ในตอนนั้นเอง ฟ้าสังเกตเห็นตู้โทรศัพท์เก่าอยู่มุมหนึ่งของปั๊ม ที่ยังมีแสงสลัว ลองโทรออกดูเถอะ ฟ้าพูด ต้มรีบไปเปิดเครื่องและโทรออก แต่ปลายสายไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่เสียงลมหายใจหนักๆที่แผ่วเบา ทันใดนั้น ไฟในปั๊มสว่างขึ้นสลับกับมืดดับ ผู้เงาปริศนาที่ล้อมรอบกรีดร้องอย่างแผดเผา กลุ่มเพื่อนตะโกนออกมาพร้อมกัน เราไม่กลัว เราจะกลับบ้าน แสงสว่างกลืนกินทุกอย่าง เงาดำและเสียงลึกลับค่อยๆหายไป บอยค่อยๆฟื้นคืนสติ กลุ่มเพื่อนจึงรีบวิ่งไปที่รถ ครั้งนี้ประตูเปิดได้ พวกเขารีบสตาร์ทรถและขับออกไปจากปั๊มร้างอย่างรวดเร็ว ระหว่างทาง ทุกคนเงียบสงบ มีแต่เสียงลมหายใจหนักๆและเสียงหัวใจเต้นระรัว เรารอดมาได้ แต่ไม่รู้ว่าอะไรดึงเราเข้าไปในนั้น แอนพูดเสียงเบา อย่ากลับไปที่นั่นอีกเลย โอย้ำ รถของพวกเขาค่อยๆหายไปในความมืด ขณะที่ปั๊มน้ำมันร้างนั้นยังคงเงียบสงัด และเต็มไปด้วยความลึกลับ ที่ยังไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยว่า คุณคิดยังไงกับปั๊มน้ำมันร้างนี้ หรือเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ แบบนี้ไหม ทุกคอมเมนต์ของคุณสำคัญมาก จะได้มีกำลังใจทำคลิปหลอนๆต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ อย่าพลาดเรื่องหลอนตอนต่อไปนะครับ